สวัสดีครับวันนี้ผมเดินทางมาถึง วัดพระธาตุภูปอนะครับ อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับซึ่งอยู่บนดอยสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเนาะ โอ้ดู บรรยากาศดีมากเลยครับอยู่ข้างบนนี้เนี่ยลมพัดตลอดเวลานะครับ เป็นพระธาตุที่ผมรู้สึกว่ามีพระพุทธรูปเยอะมากเลย สองฝั่งข้างทางนะครับก็จะเรียงรายยาวไปนู่นเลยนะครับ ดู เยอะแยะเลยครับเรียงรายนี่ไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็แต่ละองค์เนี่ยนะครับถ้ามีนามผู้บริจาคหรือว่าผู้สร้างเนี่ยเขาก็จะเขียนป้ายนะครับ วางไว้ตรงหน้าพระพุทธรูปเลยนะครับ ผมสังเกตเห็นว่าเกือบทุกองค์นะครับจะมีป้ายวางไว้นะครับเป็นชื่อรายนามของผู้ที่ บริจาคในการสร้างนะก่อนจะเข้าวัดก็จะ มี มังกรนะครับอันนี้คือปู่พุทธชงนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ ปู่พุทธชงเนี่ยนั่งอยู่บน งูนะครับมี7หัวนะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ ก็จะมีประวัติย่อนะครับวางเขียนไว้นะครับสำหรับ คนที่มาเที่ยวเราก็จะได้อ่านนะครับ มุมนี้นะครับก็เป็นเกจิดังๆนะครับที่อยู่ใน ประเทศไทยนะครับ ประมาณ 4-5 องค์เนาะ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ ไล่จากฝั่งนี้มาเลยนะครับ ซึ่ง นี่เนี่ยเป็นช่างที่เขาปั้นเองขึ้นมานะครับ ซึ่งไม่ได้ยกมาจากที่ไหนเนาะ อันนี้คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ ดูนี่ อันนี้สร้างขึ้นมาปั้นเองนะครับ ไว้ตรงนี้เนาะ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับอันนี้ก็ อยู่ลำดับที่2ตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็ เป็น หลวงปู่แหวนนะครับสุจินโตสุจินโนนะครับ อันนี้ก็ สร้างขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับ อาจจะรูปปั้นอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือปั้นขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับเป็นช่างที่เฉพาะนะครับ อันนี้คือครูบาศรีวิชัยนะครับ อันนี้ก็พวกเราก็รู้จักกันดีนะครับ สุดยอดเลยนี่ อันนี้เป็นเกจิดังๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมได้ขึ้นมาบนที่สูงสุดเลยนะครับ ตรง พระเจดีย์นะครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปบางองค์นะครับ ก็กำลังสร้างอยู่กำลัง ปั้นนะครับ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็บางองค์ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าบางองค์ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันเนาะ อยู่บนนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลย โอ้ดู มาอยู่มุมนี้เนาะเราจะสังเกตเห็นว่า เห็นตัวอำเภอเชียงม่วนทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ดู สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ซึ่งภูเขาที่วัดนี้ตั้งเนี่ยสูงมากนะครับ อยู่บนนี้เนาะก็จะเห็นอำเภอเชียงม่วนนะครับ ทั้งอำเภอเลยนะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ถ้าใครได้มาอำเภอเชียงม่วนนะครับ ก็ แวะขึ้นมาไหว้พระได้นะครับ โอ้สวยมากสวยมาก ตรงหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดลงไปข้างล่างโน้นนะครับ ก็ พระเจดีย์นะครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับ ธรรมชาติดีนะครับ แล้วก็ดูนี่ครับ บางองค์ก็กำลังทำเนาะ ทั้งฐานแล้วก็ องค์ตัวองค์เลยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็กำลังปั้นอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นศาลา นะครับสำหรับคนมาทำบุญนะครับ ก็ ทำบุญที่ศาลานี่เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกุฏิสำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนาะจะเป็น ศาลา นะครับ แล้วก็มีต้นโพใหญ่ๆต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับเสียงต้นโพใบโพเนี่ยดังตลอดเลยนะครับ เพราะว่า ลมเนี่ยพัดดีตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ จากที่ผมสังเกตเนาะก็จะมี เครื่องใช้อุปกรณ์การทำพระพุทธรูปเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็น่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็เห็น ช่างที่เขาปั้นนะครับ ก็มาปั้นๆอยู่นะครับ ก็คิดว่ากำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ดูพระพุทธรูปเยอะแยะเลย ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเดินทางมาที่อำเภอเชียงม่วนนะครับ ก็ได้ขึ้นมา เที่ยวบนวัด ภูปอนะครับ ถ้าใครได้มาก็แวะขึ้นมาไหว้พระมาทำบุญได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเด็กดอยพาไปก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ